สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับน้าเต่ากับช่องตกปลากับน้าเต่านะครับ อ่ะก็ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ นะหลายท่านน่าจะได้โบนัสกันนะครับนี่ท่วมท้นเลยทีเดียวนะฮะกับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ อ่ะวันนี้ผมก็ มีนะครับรอกตัวใหม่มานะครับ จริงๆมันก็ออกมานานแล้วแหละแต่เพิ่งจะได้มีโอกาสเป็นเจ้าของนะครับก็กับเจ้า Daiwa นะครับ Tatula SV TW นะครับ อ่าปี สองพันยี่สิบ นะฮะตัวนี้ ก็สำหรับเจ้า Daiwa Tatula นะครับก็เป็นซีรีส์ที่ยอดนิยมนะครับสำหรับสำหรับสายปลาช่อนนะครับในเมืองไทยนะครับก็ สร้างประวัติศาสตร์มา ก็ยาวนานพอสมควรนะครับกับซีรีส์ Tatula นะครับ ตั้งแต่ตัวแรกเนี่ยนะผมเคยใช้อยู่นะครับเป็นเจ้าตัว Tatula Type R นะนะปีปีไหนจำไม่ได้นะแล้วก็ มาเพิ่มเป็น S ตัว Tatula SV นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวนั้นก็ถือว่า โดดเด่นนะครับในงานปลาช่อนนะครับบ้านเรานะตีเหยื่อได้โอเค อ่ะนี้ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ช่วงปลายปีนะครับทาง Daiwa ออกรอกมาอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเจ้าอ่าสองพันยี่สิบ Daiwa Tatula SV นะครับ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับคือเป็นงานรอกที่ใช้งานง่ายนะครับ ไม่จุกจิกนะครับแข็งแรงใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา ดูสเปคข้างกล่องกันหน่อยไหม คงไม่มีอะไรมากนะครับข้างกล่อง อ่าเป็นซีรีส์ Tatula SV TW หนึ่งศูนย์สาม เอส เอช นะครับเป็นเป็นรูปตัวนี้เป็นรอบ High Speed นะครับเป็นรอบเจ็ดนะ ก็มีอะไรมาบ้างนะครับก็มีอ่า ที ดับเบิลยู เอส นะครับ T-Wing System ที่คุ้นเคยกันนะครับ เอส วี Concept นะครับ เอส วี Concept อ่าก็เป็น อ่าระบบหน่วงนะเป็นเรื่องของระบบหน่วงนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็ ยู ที ดี นะครับ Ultimate อ่า Ultimate Tournament Drag System นะครับก็เป็นระบบเบรกอัจฉริยะของทางด้าน Daiwa นะครับ อ่าก็ตัวนี้เป็นเฟืองรอบเจ็ดนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะเรากำลังกำลังเบรก ใส่มาที่ ห้า กิโลเลยทีเดียวนะครับ มือหมุนนะเอาหมุนแขนหนึ่งรอบ เก็บสายได้ เจ็ดสิบเอ็ด เส้นนะครับแล้วก็ เจ็ด ball bearing นะครับ ก็ หน้าตัดสายแล้วก็ จำนวนที่จะจุสายได้ก็ประมาณนี้นะครับตามนี้เลย พี อี หนึ่งจุดห้า ก็ได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหใส่ได้จนถึง พี อี สาม เลยทีเดียวสำหรับเจ้า Tatula ปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวรอกกันดีกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็สำหรับตัวรอกนะครับก็ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวขึ้นครับจากตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ดีไซน์จะออกไปทางซีเรียนเลยนะฮะซีเรียน มี แขนหมุนนะครับ เล็กเพรียว นะครับแล้วก็มีตัวปรับหน่วงนะครับนี่ครับสวยงามครับ เป็นตัวปรับหน่วงแบบใหม่นะครับจะอยู่ในตัวรอก top ๆของทาง Daiwa นะครับ หลายท่านบอกปรับยากไปนิดนึงนะฮะแต่สำหรับผมแล้วก็ ไม่ได้ปรับอะไรบ่อยนะครับก็ ถือว่าโอเคครับมันแน่นดีนะมันแน่นดีด้วยผมชอบเลยนะ ผมชอบตัวปรับหน่วงแบบนี้นะมันแน่นดี นะครับเพราะเราตั้งทีเดียวแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งอีกแล้วครับ อ่า Star Dash มีเสียงนะครับ Star Dash มีเสียง T-Wing System นะครับเป็นให้มาเป็นตัวสีเงินนะเป็นแบบบางนี่ตัวนี้แก้ปัญหา จากยุคเก่าๆฮะที่เป็นตัวหนาฮะแล้วสายมันชอบบาดนะครับ นี่ครับ อ่าฝาข้างเปลี่ยนไปนะครับอ่าลวดลาย แมงมุมนะครับมีแมงมุมดูตัวหนึ่งแปะอยู่นะฮะ อ่าแล้วก็ตัวปรับหน่วงนะครับตัวปรับหน่วง มีถึง ยี่สิบ ระดับเลยทีเดียวนะครับ ดีไซน์สวยแป้นกดเปลี่ยนไปนะครับ ดูพรีเมียมขึ้นดูแข็งแรงขึ้นนะครับ Spoon เอส วี นะครับ Spoon เอส วี นะครับ แม้ตรงนี้มี โลโก้ Daiwa ด้วยฮะหน้าทำสีแดงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆกันนะ <laughs> เดี๋ยวหาเวลาทำสีแดงนะครับ อ่ะโดยรูปทรงก็ ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะสวยเลยทีเดียวสวยเลยทีเดียวนะฮะ สวยครับค่อนข้างสวยนะก็ knob สำหรับผมเล็กไปหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวใส่ของแต่งนะครับ knob มันเล็กไปนิดนึงสำหรับผมนะ โดยรวมก็ สวยงามนะครับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ลองซื้อหามาใช้ดูนะครับนะนะถ้าชอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมา แกะดูภายในกันนะครับสำหรับรีวิวจัดเต็มนะครับวันนี้นะครับ สำหรับผมนะครับได้รอกมาต้องรื้อนะครับไม่รื้อไม่ใช่ผมนะครับ โรคจิตครับ อ่ะเดี๋ยวรื้อดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับแล้วก็มี จุดไหนที่สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลุยกันครับวันนี้กับช่องตกปลากับน้าเต่าครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ รอกของเรานะครับก็กลายเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ จากฝีมือของผมเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูจุดที่ว่าสำคัญสำคัญกันดีกว่านะก็ เดี๋ยวมาดูระบบเฟืองก่อนนะครับเฟืองก็ ทองเหลืองนะครับเฟืองทองเหลือง หนาครับเฟืองซี่ก็ เนียนดีนะครับซี่เล็กดี อ่ามี เฟืองพีเนียนนะครับก็จะมีจุดรองรับลูกปืนอยู่หนึ่งจุดนะครับตรงนี้นะครับ จะมีแค่หนึ่งตัวนะครับที่รองรับอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เฟือง ขับนะฮะตัวใหญ่นะครับเฟืองหนา ละเอียดนะครับโอเคสวยงามครับแข็งแรงแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับ อ่าแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปจากรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือตัวนี้ครับ อ่าจานเตะนะครับ กลายเป็นอลูมิเนียมนะกลายเป็นอลูมิเนียมไปแล้วนะครับ ตัว สองพันสิบเจ็ด น่าจะเป็นโลหะนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกนะครับเป็นคาร์บอนนะครับ แผ่นคาร์บอน แผ่น แผ่นเต็มจานไม่เต็มจานนะครับไม่เต็มจาน แล้วก็ตัวล่างเป็นอ่าน่าจะเป็นพวกประเก็นนะ แผ่นประเก็นนะครับแข็ง นะครับ แผ่นใหญ่อยู่นะแผ่นใหญ่อยู่ ฝากดนะครับหนาครับหนาตึบเลยนะครับฝากดเบรก เป็นอลูมิเนียม นะครับ อ่า แล้วก็เป็น T-wing system นะครับ T-wing system นะเป็น อ่าโลหะนะครับ แบบบางนะแบบบาง แล้วก็ มีทางด้านของ อ่าชุดตัวหนอนนะครับชุดตัวหนอน เป็นโลหะเช่นกันนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูเรื่อง spool ครับ spool spool เอส วี นะครับ เอามาว่าเรื่องของ ระบบ เอส วี นะครับ ระบบ เอส วี ของทางด้าน Daiwa คือระบบหน่วงนะครับระบบหน่วงสาย ระบบชะลอสายของทาง Daiwa นะครับคิดค้นมาเป็นเวลายาวนานนะครับ ก็มีหลักการทำงานก็คือนะครับจะมีชุด ชุดถ้วยนะครับชุดถ้วยอ่าเป็นชุดถ้วยนะครับเข้าไปอยู่ในชุดแม่เหล็กนะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ อ่านี่เป็นแม่เหล็กสองชั้นนะครับชั้นบนกับชั้นล่างนะครับนี่ เป็นแม่เหล็กนะครับนี่ดูติดเลยนะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ อ่านี่ตัวถ้วยก็จะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ ปืดเวลาใช้งานนะครับตัวถ้วยนี้จะ สร้างแรงดึงเอตัวแม่เหล็กจะสร้างแรงดึงดูดกับถ้วยนะครับ ทีนี้ เวลาเราตีสายออกไป ตัวชุดถ้วยตัวนี้จะขยับได้นะครับเป็นชุดถ้วย เอส วี นะครับเป็นระบบของเขาจะขยับได้นะครับ เพื่อครับ สร้างแรงหน่วงนะครับ สร้างแรงหน่วงแบบแปรผันนะครับนี่แปรผันด้วยนะเหมือนรถเลยนะฮะมีระบบแปรผันนะครับ ซึ่งระบบแม่เหล็กทั่วไปนะครับที่อยู่ในรอกจีนนะครับ จะเป็นแม่เหล็กที่อยู่ฝาข้างนะครับเป็นเม็ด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 นะครับ อ่าพวกนั้นครับจะ สร้างแรงดูดที่ คงที่นะครับสร้างแรงดูดคงที่นะครับอยู่ที่ว่า นานาปรับเยอะปรับน้อยนะครับแรงดูดจะคงที่ปัญหาที่ตามมาก็คือ มันจะตีไม่ไหลปลายนะครับมันจะมีแรงอั้นนะครับเมื่อสปูลเรา หมุนช้าลงนะครับแรงดูดก็จะกระทำกับสปูลเยอะขึ้นนะครับ แต่เจ้าตัว เอส วี Concept นี่นะครับ จะแปรผันไปตามแรงเหวี่ยงนะครับ เมื่อเราปรับสมมุติเราปรับไปที่เลขสิบนะครับเลขสิบเลขสิบ ตัวถ้วยนี่ยังอยู่ที่เดิมนะแต่ตัวแม่เหล็กจะบีบเข้ามานะครับตัวแม่เหล็กที่อยู่ฝาข้างนะครับ ตัวแม่เหล็กที่อยู่ฝาข้างนะจะบีบเข้ามานะครับใกล้กับชุดถ้วยมากขึ้นนะครับ แต่ระยะของถ้วยนะครับ ไม่ได้เข้าไปเต็มเท่าไหร่นะยังไม่เข้าไปเต็มหน้าแม่เหล็ก ทีนี้พอเราเหวี่ยงสายปื๊บไปนะครับ ตัวถ้วยจะ ถูกแรงเหวี่ยงกระทำให้ ชุดถ้วยยกตัวชุดถ้วยเข้าไปอยู่ในอ ของวงแม่เหล็กแล้วนะครับ อ่ามันก็จะมีแรงดูดเพิ่มขึ้นครับจากหน้าสัมผัสที่มากขึ้นนะครับ ทำให้ป้องทำให้สายนะครับออกไม่เร็วจนเกินไปในช่วงแรกนะครับที่เราตีออกไปนะครับ หลังจากนั้นสปูล ถูกแรงหน่วงให้ช้าลงช้าลงนะครับตัวถ้วยก็จะดันตัว กลับไปนะครับ จะดันตัวกลับไปนะ เพื่อให้แรงหน่วงนะครับ มาอยู่ในที่จุดที่เราปรับไว้ทีแรกนะครับ แรงหน่วงก็จะ น้อยลงนะครับจะน้อยลงตามที่เราตักปรับตั้งไว้ตั้งแต่ ทีแรกนะครับ เข้าใจไหมครับว่าเวลาเหวี่ยงปุ๊บถ้วยยกเข้าไปแรงหน่วงจะเพิ่มขึ้น อัตโนมัตินะครับส่วนพอแรงแรงหมุนของสปูลช้าลงถ้วยจะยกตัวกลับนะครับ ทีนี้แรงแรงฉุดจากแม่เหล็กก็ จะกลับมาเท่าเดิมนะครับ ในจุดที่เราตั้งไว้นะครับ นี่คือระบบการทำงานของหน่วงแม่เหล็กแต่ว่านะครับ อ่าเลยทีนี้ สปูลที่มีน้ำหนักเบาอย่างนี้นะครับมันจะสร้างแรงเฉื่อยที่ต่ำนะครับ ทำให้สายนี้ออกได้ ไวขึ้นดีขึ้นนะครับ ไม่ถูกจำกัดด้วยน้ำหนักที่มากของสปูลนะครับมันถึงทำให้ตีเหยื่อเบาได้ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะตามที่ผมเข้าใจนะครับผิดถูกยังไงก็ คอมเมนต์บอกมานะครับ อ่ะเดี๋ยวจุดที่ว่า น่าสนใจก็นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ตามชิ้นส่วนก็ดูเอานะครับ แล้วก็ชุด ลูกปืนนะลูกปืนเนี่ยลืมชุดลูกปืนได้ไงนะครับระบุมาเจ็ดลูกมีเจ็ดลูกจริงไหมนะครับอ่ะดูจุดที่หนึ่งนะครับใต้เสาเป็นแบริ่งนะครับ อ่าอีกสองตัวอยู่ที่ หูอยู่ที่ใต้เฟืองพิเนียนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อยู่ที่เสาหนึ่งตัวนะครับเป็นสามตัวแล้ว อ่าแล้วก็ที่ น็อบสองตัวนะครับ สี่ ห้านะครับแล้วก็ที่แกนสปูลนะครับหก เจ็ดลูกอ่าเป๊ะๆบวกหนึ่งนะครับลูกปืนกันกลับ นี่ปืนกันกลับอีกตัวหนึ่งตัวนี้น่าจะคุณภาพดีพอสมควรนะครับ อ่ะเจ็ดลูกนะครับ สำหรับผมนะครับ ไม่พอนะไม่พอนะครับ จุดที่อัปเกรดได้มีชุดเฟืองตัวหนอนนะครับเป็นบูทมานะครับอ่าเป็นบูทมา อ่าในนี้ก็ อ่าในนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะครับนี่ จุดนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่าเพิ่มได้อีกแล้วสองลูกนะครับ ที่นอบนะครับให้มา ข้างละลูกนะนี่ข้างละลูกนี่สองลูกนี้ นี่ให้มาข้างละลูกนะครับ อ่ามีอยู่ข้างละลูกแล้วก็ เป็นบูทนะครับเป็นบูทสองตัวนี้อ่า เพิ่มครับเพิ่มได้ครับ ยัดตัวไปอีกสองตัวนะครับ เพิ่มได้ถึงสี่ตัวนะครับโอเค สวยๆครับจากเจ็ดลูกเพิ่มไปอีกสี่เป็นสิบเอ็ดลูกนะครับบวกหนึ่งลูกปืนกันกลับนะฮะ แล้วก็ T-Wing System นะครับ นะ T-Wing System ผมนะครับ มี ตัวที่เป็นสีทองนะ <laughs> นี่ครับเป็นของ อ่า Daiwa เจ ดี เอ็ม นะครับ จะอยู่ใน Tatula SV ตัว ที วี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ของ Zillion นะครับ Zillion เอส วี อ่าจะเป็นสีทองนะครับ ผมเคยสั่งอะไรเก็บไว้นะครับ ก็วันนี้ จะเปลี่ยน ใส่สีทองอ่าเพราะตัวนี้มันเคลือบอ่าไทเทเนียมไนเตรตมานะ มันจะแข็งแรงกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมนะ ก็ป้องกันสายบาดได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนใส่สีทองอ่าโอเค อ่ะแล้วก็เรื่องของ ผ้าเบรกนะ ผมจะเปลี่ยนเจ้าตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้เป็นสักหลาดนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเนียนนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวแผ่นคาร์บอนนะครับคาร์บอนสัก อ่า ให้เหมือนกับเจ้าตัวที่ตัวใหญ่นะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับแต่เดี๋ยวใส่แผ่นนี้นะครับนะตัวนี้จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ knob อ่า เปลี่ยนของเดิมออกครับ ใส่ของแต่งครับ สีแดงสวยๆนะครับมีอยู่คู่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ลูกปืนสี่ลูกนะครับ ลูกปืนสี่ลูกนะครับ เป็นลูกปืน ใช้ไซส์เดียวกับที่ ใส่ที่มือหมุนใส่ที่ knob เลยนะฮะ เป็นไซส์เดียวกันนะครับ สี่ลูกนี่เปลี่ยนใส่เพิ่มเป็น ไซส์เดียวกันนะ โอเคนะครับเดี๋ยวมา อัปเกรดลูกปืนกันนะครับ แล้วก็ประกอบ หมุนดูนะครับ เปลี่ยน knob ด้วยน่าจะสวยงามขึ้นและลื่นขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประกอบอันนี้ให้ดูดีกว่า ใส่ยังไงนะครับนี่ อ่ะนี่เดี๋ยวเอาบูทตัวนี้ออกนะครับ ก็ เดี๋ยวไม่มีแหวนเกือกม้าอยู่ตัวหนึ่ง ถอดระวังระวังนะครับ กระเด็นหายไปงานเข้าเลยนะครับ อ่ะนี่ถอดได้นะครับ ถ้าไม่ชำนาญนะครับ ส่งให้ช่างทำนะครับ ถ้าอยากทำเองต้องระวังนะครับ มันจะกระเด็นหายนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ นี่นะเป็นไหมกระเด็นนะจ้องจะกระเด็นอย่างเดียวเลยนะครับ นะ แล้วเราก็ถอดตัวเฟืองออกมานะครับ อึ๊บ ตัวบูทล่วงไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับ ใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับใส่ลูกปืนเข้าไปปึ๊บนะ ดูซิพอดีกับชุดนี่ไหมอ่ะพอดีกันนะครับนี่นะครับ พอดีกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวใส่เข้าไปครับ แล้วก็ ใส่เฟืองเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เข้าไปแล้วก็เอาแหวนเกือกมาใส่เข้าไป ระวังนะครับมันจะกระเด็นหายนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไขควงดันเข้าไป นะครับ ปึ๊บอ่า เรียบร้อยครับ ลูกปืนเพิ่มมาอีกหนึ่งเม็ดแล้วก็อีกหนึ่งเม็ดก็ อยู่ที่ปลอกนะปลอกจะมีบูทหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ถอดออกปึ๊บนะถอดออกมานะครับ โยนทิ้งไปนะครับ เอาลูกปืนใส่เข้าไปแทนนะครับ ฟึบ เรียบร้อยเพิ่มอีกสองลูกนะครับ อ่า ปึ๊บ ทีนี้เฟืองตัวหนอนเราก็จะมีลูกปืน เพิ่มมานะครับเป็นสองชุดนะครับ นี่ ทีนี้ก็จะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอประกอบรอกก่อนนะครับเดี๋ยวอัปเกรดลูกปืนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผ้าบงผ้าเบรกเปลี่ยนเปลี่ยนอ่าทีวิ่งซิสเต็มเป็นสีทองด้วยโอเคครับเดี๋ยวตามชมกันนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับเราก็ เปลี่ยนนะครับชุดแขนชุดที่วิ่งนะครับแล้วก็อัปเกรดลูกปืนเรียบร้อยนะครับก็ หมุนเนียนขึ้น คนละเรื่องกับ อันแรกเลยนะครับเนียนขึ้นเยอะเลยนะครับ หมุนนิ่มหมุนลื่นนะครับทีวิงสีทองนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับระบบเบรกครับเปลี่ยนผ้าเบรกตัวนี้ออกนะครับ รู้สึกว่าหนักแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับรู้สึกความความเนียนนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ เจ้า daiwa tatula SV tw นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ถ้านาสนใจนะครับก็ลองไปซื้อนะครับตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ เขาลือกันว่าตัวนี้เป็น สายจบนะครับสำหรับงานปลาช่อนเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนียนๆนะผมก็อ่ะเดี๋ยวดูคันดีกว่า มีคันผมจัดคันมาด้วยนะครับอ๋อเป็นคัน ตัวนี้เลย นี่ครับ Tailwalk Full Length นะครับ Full Length Light นะครับตัวนี้หกฟุตเก้านะครับพิกัดสาย ก็ แปดสิบเจ็ดนะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับ พิกัดสายประมาณ แปดสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นคัน ที่สวยงามนะครับ คันหนึ่งเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปลองกันนะครับว่า จะ เป็นยังไงนะ เดี๋ยวรีวิวทั้งคันทั้งรอกเลยนะครับ การใช้งาน นะก็ วันนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ยังไงฝากนาๆนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามให้กับช่องตกปลากับน้าเต่าด้วยนะครับ ก็ครั้งหน้านะครับจะมีอะไรมารีวิวอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไปเทสเจ้า Tatula SV สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับว่า จะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ